กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเศรษฐกิจพิเศษนะครับประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนมกราคมใครที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Market กับ PROMOTION ใหม่ Lots of Gold ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex4You กับ PROMOTION ใหม่ครับรับทองคำมูลค่าสูงสุด 10,000 US ดอลลาร์เพียงเข้าร่วมการแข่งขันชิงทองคำไปกับ PROMOTION ของเรา XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเศรษฐกิจในช่วงเย็นวันนี้เราจะพานักลงทุนเนี่ยไปดูนะครับข่าวที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนล่าสุดแล้วนะครับทางด้านของเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจมีการลงบทความที่น่าสนใจเปิดเหตุผลจีนมั่นใจปาฏิหาริย์เศรษฐกิจจะมีต่อไป บทความนี้นะครับเขียนโดยคุณนงนุชสิงหเดชะครับความไม่แน่นอนหลายอย่างที่จีนเผชิญอยู่ทั้งจากการแพร่กระจายของโควิด -19 และความตึงเครียดทางด้านการค้าและภูมิรัฐศาสตร์กับสหรัฐอเมริกาตลอดจนปัญหาบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ผิดนัดชำระหนี้ทำให้บรรดานักวิเคราะห์ต่างชาติลดความเจิดจรัสของเศรษฐกิจจีนลงอย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าจีนจะยังคงมีความมั่นใจอยู่มากว่าปาฏิหาริย์เศรษฐกิจดินแดนมังกรที่เคยทำให้โลกแงนมองอย่างอิจฉาจะยังคงดำเนินต่อไปได้เห็นได้จากบทบรรณาธิการของ Global Times นะครับสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนที่มีการระบุว่าปาฏิหาริย์เศรษฐกิจจีนจะยังคงดำเนินต่อไปและจะทำให้พวกตะวันตกที่ชอบบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ต้องผิดหวังเพราะว่าจีนเนี่ยกำลังเพิ่มมาตรการต่างๆเพื่อให้มั่นใจว่าเศรษฐกิจจะสามารถวิ่งฝ่าคลื่นลมแรงในช่วงต้นปี 2022 ได้โดยที่การลงทุนภายในและก็การค้าต่างประเทศจะเป็นกุญแจสำคัญในการหนุนส่งให้เศรษฐกิจจีนสามารถกลับมาเติบโตได้อย่างต่อเนื่องสื่อจีนอ้างว่าสภาพเศรษฐกิจจีนดีกว่าสหรัฐอย่างมากเพราะว่าสหรัฐนั้นตกอยู่ในวังวนน้ำลึกของเงินเฟ้อและก็ความโกลาหลของการระบาดของโควิด -19 ที่กลับมาอีกระลอกในขณะที่จีนนั้นการบริโภคภายในแข็งแกร่งความต้องการซื้อสินค้าจีนจากต่างประเทศมีสูงอีกทั้งเงินหยวนยังคงแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินต่างประเทศหลักๆหลายสกุลเลยส่วนอัตราเงินเฟ้อในปี 2021 ยังอยู่ในระดับต่ำกว่า 2% จึงทำให้ธนาคารกลางจีนสามารถรักษาอัตราดอกเบี้ยในปี 2022 ให้อยู่ในระดับต่ำช่วยให้บริษัทต่างๆสามารถกู้ยืมในต้นทุนที่ต่ำเพื่อขยายธุรกิจต่อไปได้จีนอ้างว่ามณฑลสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างกวางตุ้งแล้วก็เจียงสูยังคงเคลื่อนไหวมีการเพิ่มงบประมาณการใช้จ่ายในโครงการสำคัญโดยกวางตุ้งซึ่งมีขนาด GDP เทียบเคียงกับเกาหลีใต้มีแผนจะเพิ่มงบประมาณการใช้จ่ายอีก 9 แสนล้านหยวนในปี 2022 เพื่อลงทุนหลายโครงการทั้งระบบรถไฟฟ้าใต้ดินในเมืองระบบขนส่งเร็วทางรางระหว่างเมืองโครงการพลังงานใหม่เขตอุตสาหกรรม 20 แห่งส่วนเซี่ยงไฮ้หนึ่งในเครื่องยนต์เศรษฐกิจของจีนได้พัฒนารายละเอียดแผนเพื่อผนึกมณฑลที่อยู่รอบๆสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นโดยมุ่งเน้นไปที่นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆการพัฒนาของจีนในรอบ 40 ปีที่ผ่านมานะครับแสดงให้เห็นเลยว่าเมื่อใดก็ตามที่จีนเนี่ยเผชิญกับความถดถอยทางเศรษฐกิจอย่างเช่นวิกฤตการเงินเอเชียในปี 1997 และก็วิกฤตการเงินสหรัฐเมื่อปี 2008 ที่ก่อความปั่นป่วนไปทั่วโลกผู้วางนโยบายของจีนจะพึ่งพาการขยายการลงทุนภายในประเทศเสมอเพื่อจุดประกายการเติบโตใหม่อีกทั้งคุณลักษณะเฉพาะทางการเงิน 2 ประการของจีนก็คือระดับเงินออมของครัวเรือนที่ไม่ธรรมดาและก็การที่รัฐบาลสามารถควบคุมเงินเฟ้อให้อยู่ในระดับต่ำช่วยมอบโอกาสอันมีค่าให้กับประเทศถ้าหากเงินเฟ้อของจีนสูง 6.8% แบบที่สหรัฐเป็นอยู่ในขณะนี้ธนาคารกลางจีนก็คงจะถูกบังคับให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างมากซึ่งจะทำให้การลงทุนเนี่ยถูกจำกัดในปี 2022 นี้นะครับจีนจะพบกับสภาพแวดล้อมระดับมหภาคที่มีพลวัตและก็ความมั่งคั่งไม่เหมือนกับสหรัฐที่เฟดเนี่ยถูกมัดมือแล้วก็จำต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อที่เตลิดไปไกลในขณะที่ธนาคารกลางจีนได้ปรับลดดอกเบี้ยไปเมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบอีก 1 ล้านล้านหยวนจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่านโยบายการเงินที่สวนทางกันระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 1 และก็อันดับที่ 2 ของโลกตามลำดับช่วยให้จีนอยู่ในฐานะที่มีความเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีกว่านอกจากนั้นการที่ RCEP หรือว่า RCEP นะฮะหรือว่าความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจระดับภูมิภาคซึ่งเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยที่จะมีผลบังคับใช้ต้นปี 2022 จะทำให้การค้าต่างประเทศของจีนกับญี่ปุ่นแล้วก็อาเซียนขึ้นไปแตะจุดสูงสุดใหม่ในแง่ของประชากรศาสตร์ครับจีนได้เปรียบกับสหรัฐอย่างมากเลยในด้านของทุนมนุษย์ไปจนถึงปี 2035 ส่วนความรุดหน้าโครงข่ายสื่อสาร 5G แล้วก็เทคโนโลยี AI เนี่ยซึ่งแสดงให้เห็นเลยว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจะยังดำเนินต่อไปไม่หยุดหย่อนเพื่อสร้างความเหนือกว่าทางด้านเทคโนโลยีเมื่อเทียบกับทางสหรัฐการที่รัฐบาลสหรัฐนะครับเล่นงานบริษัทเทคโนโลยีจีนเนี่ยรังแต่จะทำให้ผู้นำจีนแก้ปัญหาด้วยการพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้วก็การใช้นโยบายมุ่งร้ายต่อจีนมีแต่จะกระตุ้นให้จีนป้องกันความเสี่ยงตัวเองทบทวนกลยุทธ์ความมั่นคงของชาติแล้วก็มุ่งไปที่การสะสมทรัพยากรทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีครับนี่ก็ถือว่าเป็นบทความที่ดีนะครับทำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับระหว่างจีนแล้วก็หลายประเทศเลยที่จะกำลังจะเจริญเติบโตในปี 2022 นี้นะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนครับเพิ่งจะเริ่มต้นปีสถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนสูงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างที่สำนักข่าว Global Times เนี่ยได้มีการรายงานไว้จริงหรือไม่ขอบพระคุณครับ